กล้องวงจรปิดไร้สายสามารถติดตั้งได้ทุกที่ค่ะ เพราะมีโซลาร์เซลล์ในตัวด้วย ไม่ต้องเดินสายไฟค่ะ นั่นก็คือ SebO MARU PROMAX SOLAR ค่ะ อันนี้จะใช้เป็น WIFI นะคะ เชื่อมต่อกับ WIFI บ้าน แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งค่ะ เป็น SebO MARU PROMAX SOLAR 4G ค่ะ ใส่ซิมอินเทอร์เน็ตค่ะ สามารถติดตั้งได้ในระยะที่ห่างไกลจากบ้านได้เลยค่ะ ภาพคมชัด 3 ล้านพิกเซลเลยค่ะ และนี่ค่ะถ่ายย้อนแสงภาพก็ยังชัดเจนอยู่นะคะ
แล้วก็สามารถใช้ภายนอกได้นะคะ เพราะมันทั้งกันน้ำแล้วก็ยังทนแดดด้วยค่ะ สามารถสั่งให้มันแพนกล้องซ้ายขวาบนล่างก็ได้ค่ะ ปรับได้ในแอปเลยค่ะ ส่วนตัวภาพของมันนะคะ จะเป็นทั้งภาพสี 24 ชั่วโมงเลย และก็ยังมีไฟ LED นะคะ ช่วยให้ภาพนั้นสว่างขึ้นค่ะ เหมาะกับที่มืดๆ หรือจะใช้เป็นโหมดอินฟราเรดก็ได้นะคะ ไม่อยากให้เปิดไฟ LED
ไฟ LED ในการช่วยส่องทำให้มองเห็นได้มากขึ้นค่ะ และภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพสีด้วย
อย่างเอาไปติดข้างนอกนะคะ เราเจอใครอย่างเงี้ย เราสามารถคุยผ่านกล้องได้เลยค่ะ
สวัสดี สวัสดี
การบันทึกนะคะ เจ้าตัวนี้จะให้บันทึกเฉพาะเมื่อตรวจเจอคนนะคะ หรือตรวจเจอการเคลื่อนไหวค่ะ ทำให้เราไม่เปลือง Memory Card มากค่ะ แล้วก็ยังมีการจับภาพนะคะ จะเป็นการถ่ายรูปค่ะ ก็คือถ้าเกิดเจอคนปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะทำการจับภาพ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนเราด้วยค่ะ ทำให้เรารู้เลยว่ามีคนผ่านมาตรงนี้นะคะ ดูกล้องได้ตลอดเลยค่ะ แม้จะไม่มีแดด ฝนตกไม่มีแดดอะไรอย่างนี้ เจ้ากล้องเราก็ยังดูได้อยู่ ดูได้สูงสุด 12 ชั่วโมงนะคะ ตัวกล้องนะคะก็จะรองรับแอป SebO Smart แล้วก็ Smart Life ค่ะ หรือเป็นแอปของ Tuya นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสินค้า smart แบบนี้อีกสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย